สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องรีวิวบิวตี้กันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะเคจะพาทุกคนนะคะ มารีวิวน้องตัวนี้นะคะ เป็นน้องสลีปปิ้งมาร์คของบาโนบากินะคะทุกคนที่เห็นไอ้ที่ติดกระหมับตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ เค้กไม่สบายนะคะ แต่วันนี้เพื่อเป็นการที่เราจะให้ทุกคนนะคะมาดูนะคะ มาดูว่ามันใช้ดีจริงหรือเปล่าหรือว่าจกตานะคะ น้องตัวนี้นะคะเป็นสูตรสีเหลืองนะคะ เป็นสูตร whitening นะคะทุกคน คือน้องจะมีทั้งหมด 4 สูตรนะคะ เพิ่งออกมาปีที่แล้วนะคะที่จำไม่ได้นะว่าเดือนไหนสำหรับน้องที่เค้กมีนะคะ เป็นสูตร whitening นะคะ จะช่วยลดความหมองคล้ำนะคะ ลดรอยสิว ลดรอยดำนะคะทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะ คือเค้กใช้มาแล้วนะคะ หลังที่ทานะคะ มันทำให้รู้สึกว่าหน้าฉ่ำขึ้นนะคะ แล้วก็พอทาเสร็จนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ หน้ามีความกระจ่างใสขึ้นนะคะทุกคนรู้จักคลิปที่แล้วของเค้กเลยนะคะ หน้าเค้กจะมีรอยสิวตรงนี้ที่เห็นชัดหรือว่ารอยสิวตรงแถวๆนี้นะคะยังจำไม่ค่อยได้นะคะ ซึ่งน้องเขาได้หายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเค้กจะให้ดูเนื้อสัมผัสเฮ้ยขออภัยนะคะ เค้กจะให้ดูเนื้อสัมผัสของน้องเขาเลยนะคะ เปิดออกมานะคะทุกคน เนื้อสัมผัสของน้องเขาจะเป็นลืมให้ดู จะเป็นเนื้อเจลแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นเจลแบบนี้เลยนะ ทาไปแล้วนะคะ จะมีความรู้สึกเหมือนเป็นเซรั่มนะคะ หรือว่าพวกว่านหางจระเข้นะคะทุกคน คิดว่าน้องตัวนี้นะคะ ผิวแพ้ง่ายน่าจะใช้ได้นะคะ แนะนำว่าให้เราทาสกินแคร์พวกครีมอะไรก่อนนอนเสร็จแล้วนะคะ ให้เราทาน้องตัวนี้นะคะ เป็นตัวสุดท้ายนะคะ ทุกคนจะทำให้หน้าเราจะมีความฉ่ำขึ้นนะคะ ทุกคนเค้กแนะนำนะคะสำหรับน้องตัวนี้แล้วนะคะ ราคา 49 บาทนะคะ เดี๋ยวเค้กจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย